สวัสดีครับ วันนี้เหน่ง sommai เกษตรไทยมืออาชีพ นะครับ พามาชมสวนบอนสีระยองนะครับ ซึ่งเจ้าของสวน ก็อยู่ใกล้กับ รั้วติดกับบ้านของผมนะครับ เริ่มแรก ที่ผมเห็น เจ้าของสวนนะครับ ก็ได้ หาพันธุ์บอนสีมาเพื่อเลี้ยงดูนะครับ หลังจากนั้น ก็เริ่ม ขยับขยาย ทำโรงเรือน นะครับ ปลูก สะสมพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ บอนสี จน ผ่านมาสองปีนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าสร้างรายได้ให้กับ เจ้าของสวนเป็นอย่างมากนะครับ เจ้าของสวนเริ่มมา ขายจริงจัง หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับทำให้มีรายได้ รวม สองแสน บาทนะครับ สามารถซื้อที่ดิน ขยายฟาร์มได้อีกหนึ่งแปลงนะครับ ก็ ผมก็ฝากเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่จะ สร้างรายได้นะครับในยุคโควิดนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ เดือน มีนาเมษานี่นะครับราคา ดีนะครับ เจ้าของสวนนี่แพ็คส่งทุกวันนะครับ ก็ตอนนี้ แทบจะไม่พอส่งลูกค้านะครับ สวยงามนะครับ การเริ่มทำ อาชีพเกษตรเนี่ยก็ต้องมี ใจรักด้วยนะครับ
จะมีเม็ดละยางเม็ดชมพูเม็ด แล้วแต่เม็ดขาวเม็ดแดง เม็ดดำ
อ๋อ
เม็ดลอยเม็ดจม
เนี่ยนะ
อืม
อันนี้ก็เรียกกระดูกใช่ปะ
อ่า กระดูก
อืม
กระดูกบอนเม็ด แล้วก็จะมีบอนกัดสี
ลายลายนี้ก็สวยนะ
ถ่ายถ่าย
ฮะ
นี่ชุดนี้เนี่ย มันจะเริ่มกัดสีเนี่ยบอกอย่างเงี้ย จะมีสีชา
อันเนี้ย
อืม
บอลกัดสี
อืม
แต่แต่ถ้าไอไอตัว สายพันธุ์ที่มันสีสว่างสว่างอมขาวๆนี่มันเวลาเราดูกลางคืนมันก็สวยอีกแบบนะ
อันนี้มีทั้ง อืม
เมื่อวานแพ็คขายป่ะครับ
อ่า ก็
แพ็คทุกวันเลยมั้ยเนี่ย
ไม่อะบางบางวัน วันจันทร์ก็วันอังคารแต่เยอะ พุทธหัสไปแล้วก็ไม่ค่อยละ
ปุยสัปดาห์นี้ขายไปต้องกี่กระถางแล้ว
เนี่ย
อ๋อต้น
แพงมาก
ตู้นี้ แต่ละต้นราคาแพง
อืมอันนี้ อันนี้ก็ชื่อหมุนตะวันนี่ก็ราคากำลังสูง
ไหนน้ำมนต์สวรรค์ โอ้
จะจะสูงมากพวกเนี้ย
มนต์สวรรค์
อืม ผมทองนี่ก็แพง
แหมช่างช่างตั้งชื่อแล้วเนาะ
เทพอักษรานี่ก็แพง
อ๋อเขาเป็นไม้แบบใบเขาจะแปลกๆเนาะ
นี่ป้ายใบด่าง นี่ก็ด่างเคยใช้นี่ก็ใช้ได้
ด่างเกยชัย
อันนี้เป็นบอนเก่าที่มีราคามันแสนคำแมน อันนี้หมอจินดา
หมอจินดา พอพอใบเขาแก่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้เหรอ
อ่ามันจะมีลวดลาย
มัน มันจะคล้ายๆอันนี้มัน คล้ายๆคล้ายๆใบไอ้นางกวักเนาะ
นี่ใบมันเก่าแล้ว อืม ตรงนี้จะราคาสูง
อันนี้ ถ้าขายตอนนี้นี่กระถาง
นี่ตกอยู
อันนี้ อันนี้แปดนิ้วหรือหกนิ้วหกนิ้วเนาะ
่ ตก เก้าพันน้ำหมื่นนั่นแหละตอนเนี้ยถ้า
ไอ้ยา
ถ้าขายกันในตลาดเนี่ยนะ
โอ้แม่เจ้า
ตรงนี้ก็แพงกันเนี่ย
เดือนหนึ่งขายทักสามกระถางก็พอเนาะ
ครับ
อ๋อ ก็เดือนละสามหมื่นพอละ
คนซื้อต้องทุบกระปุกอ่ะ
<laughs>
บางคนจะขายขายทุกต้นที่มีอ่ะเป็นมาซื้อต้นนี้ต้นเดียว
อือหือ ขยายพันธุ์เพิ่มยังอ่ะ
ย้ายแล้ว
ต้นนี้ก็แปลกนะ
อืมเป็นใบป้าย บอนเก่าด้วยแล้วมันมีป้ายสีอย่างนี้จะมีราคา
ใบ ใบป้าย
อืม
อืม ใบป้ายเนาะ
ปลายใบด่าง
ใบป้ายใบด่าง มัน จริงๆมันมันก็สมชื่อนะไอ้ราชินี
ไม้ใบ
ไม้ใบเนี่ยเนาะสมชื่อนะ
มันยั่งยืนเพราะว่ามีการประกวดทุกปี
ของเฮียพลมีไปประกวดบ้างป่ะ
ไม่เคยเราไม่เคยเรายังไม่สู้เขาไม่ได้
โอ้โห นี่
เนี่ยการเลี้ยงไม้ประกวดเสียเวลามาก
เสียเวลามาก
ช่วงนี้บอลแพง
ตรงนี้นะที่แรกผมว่าเอ๊ะอะไรมันมาเลอะตรงนี้นะ
อืม ก็มีบ้าง
มัน
ไม่ใช่
มันไม่ มันมันมันแปลกอะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็มีนี่
อืม
นะ ที่แรกผมก็นึกว่าไอ้ขี้นกมาเลอะวะ อืม อะไรนะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เห็นเป็นเป็นกระถาง ยังสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ก็สีแซ่บๆหน่อย
สีแสบๆอืม
ทางจีนจะชอบสีพันนี้
สีแสบๆเนาะ
แดงอ่ะจีนจะชอบสีแดง
โอ้โห เจอของแปลกอีกแล้วนี่
มันเขาเรียกมหาเทพ
เนี่ยมหาเทพ
คล้ายๆฮกหลงอ่ะ
อ๋อ
บางคนแยกไม่เป็นนึกว่าเป็นฮกหลงอ่ะ
มันมันคล้ายๆเนอะ
อ่า
คล้ายลักษณะมันคล้ายแต่ถ้าฮกหลงเขาจะใบเขาจะ
อ่า
ค่อนข้างจะอุ้มๆนูนๆขึ้นนะ
ก็ฮกหลงจะสีชมพูตัวนี้สีแดง
อืม เด็ดเด็ดเด็ดมาก อืม
ขายต้นโตไปเนี่ยแล้วต้นเล็กๆมันก็ขึ้นมาสวยแทนมีทดแทนกันอยู่เรื่อยอ่ะ
ฮะ อืม
เหมือนคนเจ้าของอ่ะหลงความสวยของบอนสีอ่ะ ขายเข้าไปแล้วยังเอาคืนเนี่ย
<laughs> ไปซื้อกลับอะ
เอ๊ะไม่ให้เลยตัดสินใจนาทีสุดท้ายขอกลับ
เหรอ อุ้ย นี่ก็เสียน้ำใจแย่ดิ
อืมชดเชยอย่างอื่นเข้าไป
อืม เมื่อก่อน พูดถึงเนี่ยเมื่อก่อนเฮียพลก็ปลูกใส่ใน
อืมใส่ถุง
อ่างกลมๆเนาะ
อ่า
แล้วก็มีพลาสติก
อ่า
ทำฝาปิด
อย่างนั้นไม่ดีมันไม่แสงเข้าไม่ได้หลอบมันเข้าแต่บนบอมจะพุ่งหาแสงสูง
เนาะ เนาะ
ไม่สวยทรงเสียหมด
ก็
เราตอนนั้นยังไม่มีรายได้นะ
ครับ
ก็เลยไม่ต้องไม่ได้ขายไม่อะไรคือเราปลูกเอาหัวไว้เฉยๆใส่ถุงใส่ไหลไว้นะความสวยมีรับทรงก็ไม่มีเราเราเราเลี้ยงหัวสะสมไว้ไง
ใช่
เพราะเพราะนั้นเราก็เอามาพาทำเราก็ทำตู้ทำอะไร
อืม ถ้าถ้าไม่เริ่มมันก็
อ่า
ไม่มาถึงจุดนี้แล้วเนาะ
อ่าเราสะสมหัวมาสองสามปีนะ
อ่ะ
อืม
ทีนี้ทีนี้เราเริ่มพอเราเริ่มแล้วทีนี้มันก็ไปเรื่อยเนาะ
อ่า
เหมือนอย่างของผม เมื่อก่อนผมปลูกกล้วยอ่ะ
อืม
ผมก็เริ่มมา ตั้งแต่ สองงาน
อืม
เพิ่มขยายเป็นหนึ่งไร่ เพิ่มเป็นสามไร่
อืม
สวยงามนะ ต้นนี้เป็นพระเอกของสวนเลยนะ
ไม่ใช่ตอนนั้น ธรรมดา
เป็นเป็น ชื่อเจ้าของสวนด้วยนะ
เออ แล้วก็เก็บได้แล้ว
โอ้เก็บเลย
อ่าแล้วก็จะมีจะมีเม็ดอยู่ในเนี่ย
นะ อันนี้คือเม็ด
อ่า
เม็ดมันจะอยู่ในไอ้
เนี่ย
ขาวๆโอ้ข้างในมีหลายเม็ดนี่
เนี่ยจะเป็นเม็ด ไอ้นั่นเนี่ย เนี่ยอ่าเนี่ยนะ
โอ้โห
เนี่ยนะจะเพาะเป็นบอนสีจะเกิดสายพันธุ์ใหม่
อันนี้ อันนี้เทคนิคไอ้ที่ ผสมเนี่ย
ๆอืม
เทคนิคของเฮียพลต้องผสมตอนกี่โมงช่วงกี่โมงหรือได้หมด
ช่วงหัวค่ำเหมือนทุเรียนน่ะของพวกนี้หัวค่ำหมด
หัวค่ำ อ๋อ
ผสมเกสรเนี่ย
คือถ้าเราผสมเนี่ยมันจะต้องบานเต็มที่
อ่า
เลย เห็นบางคนเขาผสมกลางวันก็ติดเนี่ยมัน
นั่นเขาปรมาจารย์แล้ว
มันสุ่มเสี่ยงไหม บรมาจารย์
อย่างพิเชษเขา ที่เขาออก YouTube ใช่ไหม
<laughs> อ่าผมก็เห็นนะ
อ่า นั่นเขาโขดแล้ว ทำยาเขาได้
ครับเหน่ง sommai เกษตรไทยมืออาชีพ
เนาะ
ก็ขอฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ